สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเกม Poke saga ครับ วันนี้ก็มีข่าวดีครับ Poke saga อัพ patch ใหม่แล้วครับ เพิ่มโปเกมอนร่าง Mega ครับเป็น Gen XY ครับ แล้วก็เพิ่ม สองเทพในตำนานครับ ไดอาก้ากับเพาเกียครับ แล้วก็มีข่าวดีครับสำหรับผู้เติมเงินครั้งแรกครับ แจกตัวนี้ครับ บินอยู่เนี่ยครับ ท้องป่องๆเลยครับ Lugai ครับโปเกมอนในตำนานครับ เป็นจุดจบของสายฟรีครับ หลายๆคนที่ว่าจะไม่เติมครับ สุดท้ายก็ด้วยความอยากได้ก็เลยเติมครับ แล้วก็ตามสัญญาครับหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปครับ จะมาอัพ ลิซาดอนกันครับ นี่พร้อมแล้วครับ แวบ Evolution ซะหน่อย บินได้แล้ว แล้วก็เป้าหมายต่อไปก็คือร่าง Mega ครับ แต่ต้องเลือกก่อนครับ X หรือ Y ดีครับ ก็ถ้าจะให้เลือกตัวไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้ครับใต้คลิปนะครับ แล้วก็เป้าหมายต่อไปก็คือนี่ครับ จูไคครับ เป้าหมายต่อไปในการอัปเกรดครับ แล้วก็ไหนๆก็ได้มาแล้วครับ Lugai ครับ ไปชมมันต่อสู้ซะหน่อยครับ เอาไปใช้ซะหน่อยครับ เอาละครับ เข้ามาสู่ฉากต่อสู้กันครับ หลังจากโดนไปดูซิว่าจะคุ้มไหมครับ ห้าสิบบาท หลายคนถกเถียงกันใน หน้าเพจของ Poke saga ครับว่า Lugai หรือว่ากีราดอสดีกว่ากันครับ ว่ากันว่า Lugai สามารถหาได้จับได้ครับ แต่กีราดอสไม่รู้จะไปหาที่ไหนครับ ต้องแลกชิปอย่างเดียวครับ ก็ นานาจิตตังครับ แล้วแต่คนชอบครับ หลายคนที่เติมไปแล้วก็อย่าไปคิดมากครับ เป็นแค่เกมครับ อยากได้ก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เอาครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมชอบ Lugai มากกว่าครับ ความเท่ครับ เอาละครับ ก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ อย่าไปซีเรียสมากครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ